มาแล้วมาแล้ว
ครบแล้วครบแล้ว
เต็มละเติมเต็มนะ
เต็มเต็มค่ะเต็มเต็ม
ถ้าเติมไม่เต็ม
เติมไม่เต็ม ก็เค็มๆหน่อย
ก็เติมใหม่ให้เต็ม
โอ้กำลังดี
เหี้ยอันนี้เหมือน อันนี้เหมือนที่กูเพิ่งแปะไปเลยนี่หว่า
อีเอชิบหายแล้วไม่รู้จักว่ะ
อ๋อไอ้เหี้ยกูเพิ่งสังเกตลายเส้นนี่มันโดนัทอีกแล้วเหรอ
กูอีกแล้ว ไม่จริงเกิดไม่ใช่อะไรใช่กูก็ได้มันก็คิดมากแล้ว
หมดเวลาหมดเวลาแล้วหมดเวลา
เ
เออ
เหี้ย
เอ๊ะทำไมมันกลับหัว
ถึงจะไม่มีสีชมพูก็ตาม
ไม่มีทางที่กูจะวาดรูปคนนั้นหรอกไอ้สัตว์ มันเป็นคนที่โหดร้ายมากเลยที่จะวาดรูปคนนั้นออกมาได้เนอะใช่ไหมล่ะเบน
ไม่กลัว ไม่มีลิขสิทธิ์จริงเหรอเพลงนั้น
อะไรวะเนี่ย
ไอ้สัตว์
เหี้ยใครว่าก้านกล้วยไว้
โอ้ยใครมันวาดฝ้ากุดวะเนี่ยใจร้ายยังวะ
ใครว่าก้านกล้วยไว้
บ้าเอ้ยไม่ทัน
โอเค3 2 1
ไม่ได้ลงสีใครจะรู้ว่าไอ้ปั้นอะไรอ่ะ ไอ้เชี่ยของปั้นเนี่ยหรอ
ฝรั่งจริงๆด้วย
ตูนฝรั่ง
มันน่าจะเป็น Rick and Morty ใช่ไหม
五条悟は俺が殺した
ไม่มันอาจจะเป็นซิมสันก็ได้เว้ย
เออจำเป็นตัวได้วะ
เป็นได้ดู
นี่ไงซิมสัน
กูวาดอะไรไปวะลืม
นั่นแหละ
ว่าอยู่ก็ไม่รู้
มาแล้วนะ
มันการ์ตูนเกาหลีไม่ใช่หรอวะนั่นไอ้เหี้ยอมองกุดเหรอวะ
ซิมสันไอ้เชี่ยตูดเหรอ
เออ
ยังไม่มานะเนี่ยเรื่องเนี้ย
เรื่องอะไรอ่ะไอ้เหี้ยฟิกเกอริ
เรื่องอารมณ์
Inside Out ภาค2อ่ะมันเป็นตัววิตกกังวล
ย่า
เอาไม่ใช่ความรู้สึกนึงเหรอชื่อ
ไม่มีใครถูกเลยหรอ
อะไร
เฮ้ยอย่างน้อยกูใกล้เคียงกูวาด Rick and Morty
หื่นกาม
อ๋อนี่การกล้วยลูกพ่อเนี่ย
นี่ไง ไอ้เชี่ย
ระบมนึก
มองออกเปล่า
โคตรเชี่ย
กูทำไมไอ้เบนซ์เนี่ย
เบบี้ช้างเหรอ
พวกมึงไม่เคยเห็นมีมนี่หรอ ไอ้เหี้ยเหี้ย
แต่
กาโซ
ป่าด้วย
ตะมุตะมิ
ไอ้เหี้ยเชี่ยเบนมึงเหมือนจะชอบมากนะเนี่ยตอนเนี้ย
เนี่ยมันไปได้มันสู้กับลูก
นี่ไง ปั้นแม่งรู้เหมือนกู และชัดเจน
อะไร
ทำไมกูไม่ได้นึกถึงไอ้ช้างมนุษย์เลย
ไม่ใช่ช้างมนุษย์แต่เป็นช้างสบู่ตก
โคตรเหี้ย
เอ๊ะทำไมทำอย่างนี้
นี่คืออะไรคือไอ้สัตว์ มันเป็นคนอื่นก็ได้มันมีตั้งหลายคน
มีแต่มึงคนเดียวนั่นแหละ
โอ้โคตรแย่
โคตรเหี้ยเลย ปั้นมันลองดูยังไม่กล้าเล่นอย่างนี้
เรียบร้อย
ไม่ให้เสียของไงไอ้เชี่ยแม่งแดงเลย
เหี้ยแม่งมาเลย
ไอ้เหี้ย
โคตรโหดร้ายเลยพวกนี้
素晴らしい
ไอ้สัตว์เอ้ย
สุบาราชี
พอถึงชั้นดีต้องผลิตจากโรงงานของกูเอง
อาจจะเป็นคนอื่นนี่ไงรุ่นสองไอ้
ไม่ใช่รุ่นสองไอ้เหี้ย
ใครวะ
อะไรวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ได้
เหี้ยก็ได้
ไอ้เหี้ยนี่ได้
คืออะไรวะ
ไอ้เอ็ดไง
เป็นอะไรตลอดเลยวะ
อ๋อไอเอ็ด
ไอ้เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยได้
เหี้ย
จะลองไอเอ็ดเหรอวะ
เออ
ไอ้สัตว์ลง
เหี้ยไม่มีใครถูกเลย
อ๋อเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่เหมือนแบบ ไอ้เหี้ยไอ้ยังไม่ถูกวะ
มันก็เติมกำลังหน้าผากกันหนึ่งดิ
มันวาดไม่ทันนี่หว่าอย่างหนึ่งมันไม่ใส่กระบังแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยชักกี้
แล้วมันคือชักกี้เหรอ
ตัว
ไอ้สัตว์
เอาเหรอ
คือกูไม่รู้มันคือตัวอะไรไง
มันคือชักกี้สลับด้าน
เหรอ
เอาเลย
อ๋อ
กูไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นนี่ ไอ้เหี้ยกูก็นึกว่าเทรคไอ้เหี้ย เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวแต่จินตนาการของตัวเองอะ
ก็ไม่รู้
ภาพที่กูส่งไปเนี่ยไม่เคยเห็นกันนะ
กูก็นึกว่าเมียชาโดว์
พยายามจังวะ
น่าเกลียด
พยายามที่ไหน
โคตรแย่
ใช่ไหม
จริงๆ
เหี้ย
สัตว์
พูดถึง
เมื่อกี้เป๊ะเลย
ไอ้เชมอตี้ อ้าวไม่ใช่เคอร์บี้ไม่ใช่เคอร์บี้
เออมึงคิดเหมือนกูเหรอไอ้เหี้ย
เคอร์บี้ ตัวนั้นไม่มูฟออนเนี่ย
กูมองเห็นไหมเคอร์บี้
น่ารักจังวะ
五条悟は
ไอ้เหี้ย
เนี่ย
น่าจะชอบแรงไอ้นี่ก็มาตลอดเลย
นี่ก็เถอะไม่หยุดเลย
มันก็จะมีแต่เดิมๆแหละมึงดูดิไอ้แชมป์ว่าโรโบโกะกี่รอบ
เหี้ย
มังอัดก็มาทุกรอบ
นารุโตะก็มาว่ะ
มึงไม่ move on
มันไม่นารุโตะหรอกเหรอวะ
มันไม่มีใคร move on เลย
มันไม่ได้รู้ตัวได้ยังวะ
นั่นเด็ นี่ไงกูเดาถูกด้วยเป็นของจุ้ย
มนุษย์ตั๊กแตนเหรอวะ
กูมาสาระจริงจัง
ไอ้เหี้ยเสือซีเรียล
เชื่ออะไรเนี่ย
มันคือการเต้นแถวบ้านกูจะแต่งตัวอย่างนี้เต้น
เหี้ย
ถ้าบีบแล้ววะ
เนี่ยคำสาประดับพิเศษ
โอ้โอเคเป็นอะไรมาด้วย
นั่นมันเมตาพอดหาเมตาพอดไอ้เหี้ยนี่
อายังมา
อันนี้มันไม่มีใคร move on หรอกไอ้
เนี่ยสรุปเป็นตั๊กแตนธรรมดา
เออพวกมึงเนี่ย จิตมึงแต่งกันหนักเหลือเกิน
เออกูชอบไปกูไปดูกับหัว
ไม่เคยเห็นนะ
มึงดู
แต่ไม่คิดที่ไงแต่ทุกคนแล้วมาแปลกอะ
มึงดูภาพในมีมอะมึงดูภาพในมีมอะไม่เคยเห็นเหรอวะ ไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยไอ้เว้ย
เหมือนเป๊ะเหมือนเป๊ะไอ้เหี้ยเหมือนเป๊ะ
อย่างเหี้ย
แจ็คกี้รับ
ไอ้เหี้ยอันล่างไอ้อย่างเหี้ย
น่าจะเลียบโดนัทแหละล่าง
อย่างเหี้ย
อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้กูยังไม่ได้บอกเป็นฟุตก้าเลยมันดูมันใช้ตั้งกี่ขวด
มึงพูดว่าเป็นนักพากย์กูชอบมากไอ้สัตว์
เออวะไอ้
มึงเปลือยขนาดนั้นมันจะเป็นใครวะ
และใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะ ไม่อย่างนั้นผมจะตามไปกดหน้าคุณนะครับ โอเคนะ <laughs> แล้วก็อย่าลืมนะ Discord กับ Facebook ผมอยู่ใน Description เนาะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะ